สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai
ครับ
แน่นอนฮะก็ต้องมีของดีมานำเสนอ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ คุ้นเคยกันดี
ครับ
แล้วก็รุ่นนี้ ก็ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยฮะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
ถูกต้องเลยครับ
โดยเฉพาะคุณภาพเสียง
ใช่
สุดๆเลย
ครับ ตัวนี้เขามาในแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่
เวอร์ชั่นใหม่ครับนะแต่ว่าหน้าตายังเหมือนเดิมแต่ว่าภายในเนี่ยโอ้โห
ฮะ ครับผม โอ้อัปเกรดมาใหม่เลย
แจ๋วกว่าเดิมเยอะ
ครับผม
นี่คือลำโพงบลูทูธแบบพกพานะ W King
W King ครับ
นะครับ T82 รุ่นเดิมเนี่ยเป็นแค่
T82 แล้ว
T8 เฉยๆ
ครับผม
แต่ตัวนี้เป็น T82 หรือ T82 นั่นเองครับ
ครับผม
พลังคุณภาพอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพีเตอร์สาธยายให้ฟัง
ครับผมเขาก็อัปเกรดมาเลยนะ คืออันดับแรกคือรับอัปเกรดว่าเวอร์ชันของบลูทูธเลย
ครับ
นะครับ ตัวนี้จาก 4.2 อันเดิมนะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน
ฮะ
5.4 ล่าสุดเลย
5.4 ครับนะ
ครับผม แล้วก็ การชาร์จ การชาร์จเปลี่ยนจากอะแดปเตอร์นะ เป็นแบบ Type C แบบรองรับ Quick Charge แล้วก็ที่สำคัญนะกำลังวัตต์
เท่าไหร่
จากเดิม 30 เพิ่มเป็น 40 วัตต์
เป็น ครับ
พร้อมด้วยชิป DSP ของ W King ตัวแรกไม่มีนะแต่ตัวใหม่นี่มีรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายแบบ
ใช่
TWS ด้วย นะครับ
นะครับ
ดูสเปคสักนิดหนึ่ง
ก่อนดูสเปคผมขอดีก่อนนี่มันจะมีอยู่3ลายคุณผู้ชม
ก็สีดำ
นี่ฮะสีดำ
นะครับ แล้วก็ กราฟิก
กราฟิกนะ
อันนี้กราฟิกตัวนี้คล้ายๆรุ่นหนึ่งอันนี้กราฟิกลายใหม่นะครับมีแค่3สีนะ
ใช่
ถ้ารุ่นเก่ารุ่นหนึ่งจะมีสีขาวด้วย4สี
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้มีแค่สีดำสีขาวไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็นี่เลยฟังก์ชันของเขานะครับ
นี่ฮะ
Deep Impact เป็นเบสสไตล์เสน่ห์ของตัว T8 นะครับ
ฮะ
ก็คือเบส reflex นั่นเอง
ครับ
นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเบสนี้บอกเลยว่าทรงพลังจริงๆนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ แบตเตอรี่เขาบอกว่า all day party เลยใช้ได้ 12 ชั่วโมงเลย
ครับ
นี่ความดังไม่เกิน 50% นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น
ยกกล่องขึ้นมาหน่อยพีเตอร์
แล้วก็เนี่ย Advanced Chip นี่ของ
ครับ
DSP Chipset ของเขาเลยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนี่ไง
ฮะ
Direct Fast Charging
ครับ
รองรับหัวชาร์จได้ถึง 30 วัตต์ นะครับ
นี่คือฟีเจอร์หลักๆของเขาเลยนะครับนะฮะ
ครับผม มาดูตัวจริงเลยดีกว่า
ทีนี้มาดูตัวจริงเนี่ยผมไล่ดูจริงให้เลยนี่ตัวจริงอยู่นี่
ผมยกไว้ให้ครับ
นี่ไว้แล้วนี่นี่ฮะสีดำนี่ครับ
อันนี้สีดำ ครับผมด้านบนปุ่มเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
เหมือนเดิม
นี่
นะครับ
ครับ
นี่แหละที่ต่างไปเลยก็คือ ด้านหลังสักหน่อยนะครับ
นี่ด้านหลังนี่
ด้านหลังก็จะมีช่อง bass reflex ปุ่ม power อยู่ที่เดิมนะครับ
ครับ
ปุ่ม pairing Bluetooth ที่เดิม แต่ตรงนี้เปลี่ยนไปนะก็นี้เป็นชาร์จแบบ Type C
ครับ
นะครับ ตัวนี้มีแถมไปเฉพาะ สายชาร์จกับสาย 3.5 นะไม่มีหัวชาร์จแถมไปนะครับนี่ซื้อไปก็จะได้เซตนี้เลยคู่มือนะครับสายชาร์จ
นี่ นี่ฮะ
Type C รองรับ Quick Charge นะเป็นหัว Type C ทั้งสองฝั่ง ก็ใช้หัวชาร์จกับของ iPhone ได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ Input 3.5 แล้วก็เสียบ
นี่
USB เล่นเพลงได้
นี่ครับ
FLAC ไฟล์อะไรเล่นได้นะครับ
นี่ด้านหลังเลยนะฮะก็
ครับผม
รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ
อันนี้ rubber foot
นี่ มี rubber foot นะครับ
ครับผมนี่สายหิ้ว
นี่ อันนี้สีดำอ่ะขอมาดู
สวยๆ สีดำ
grille ที่เป็นสีอะไรนะที่เป็น
กราฟิก
กราฟิกหน่อยนี่กราฟิก ถ้าเป็นกราฟิกนะครับก็จะมีนี่อันแรกนี่ลายก็จะออกแนวนี่เลยฮะขาวๆเนี่ย
art street art
ใช่นะครับ
ประมาณนี้เลย คุ้นๆเหมือนเขา
grille เป็นผ้านะครับ
ครับผมเป็นผ้านะฮะ
มีเป็นผ้านะครับ
ไหนๆก็คิวเป็นผ้าแล้ว
แกะได้ด้วยนี่
ตัวนี้สามารถเปลี่ยนคิวได้นะ
grille ได้นี่นี่ นี่ข้างในเนี่ยก็จะเนี่ยฮะ ตัวนี้กำลังขับ 40 วัตต์ที่พี่เตอร์บอกเนี่ยฮะดูรายละเอียดก็จะมี นี่ วูฟเฟอร์ใช่ไหม
ครับผม
นี่
นะก็
เป็นสไตล์แบบ 2.0
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็มีวูฟเฟอร์2ตัวแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น silk dome tweeter
ครับ
ขนาด1นิ้ว นะครับ2 ตัว
นะครับนะนี่
นะครับ นี่เลย
นะครับ
ด้านหลังสักหน่อยครับก็มีปุ่ม power นะครับ นี่เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน indicator แบตเลยนะที่เปิดอยู่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับมีเลเวลแบตเตอรี่ให้นะครับตัวนี้แล้วก็ที่บอกไปคือตรงช่องชาร์จ
เนี่ยฮะ ครับ นี่
Type C
ครับ
นะครับไม่มีหัวชาร์จเหมือนตัวเดิมละ นะครับนี่ USB เล่นเพลง
อีกลายหนึ่งฮะนะมีอยู่3ลายก็เอาให้ดูทุกลายเลยขอดู
ตัวนี้ขออนุญาตปิดไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้การใส่ครับก็ประกอบแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับให้ตรงร่องนะครับ นี่เลย นะครับ
นะครับ
อีกลายหนึ่งนี่ก็สวยเหมือนกันนะ
นี่
สำหรับใครชอบลายกราฟิกแบบนี้นะครับ
นี่ ใช่ออกแนวซากุระเลยนะสีชมพูใช่นะครับ
สวยๆอย่างเงี้ย ใช่ นี่ก็จะมี W King ด้านล่างนะครับนี่ปุ่มด้านบนคล้ายกัน
ครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ที่ ก็คล้ายๆกันนะครับเหมือนกันนั่นแหละแค่อาจจะสีโทนสีก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ แน่นอนฮะเรามาพูดถึงคุณภาพก่อนคือ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่า W King เนี่ย คุณเป็นลำโพงที่ คนอาจจะถามว่าเป็นแบรนด์จากไหนเป็นแบรนด์จากค่ายจากจีนนะครับ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าหลายรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยถึงกับต้องอึ้งว่าเฮ้ยคุณภาพมันเจ๋งมากนะครับ
ใช่ตัวนี้คือเป็นลำโพงระดับตำนานเลยบอกว่าเฮ้ย
ที่จริงแล้วตัว T8 เนี่ยเป็นตัวเปิดตัวของ W King
W King เลยนะทำให้คนรู้จัก W King
W King เนี่ยครับตัวที่ทำให้คนรู้จักแล้ว
ว้าวกับเสียงของเขานะ
ก็คือรุ่นนี้เลย T8 นี่แหละ
T8 ครับ
หน้าตาดูแบบธรรมดา แต่ว่า
ใช่
W King มีชื่อขึ้นมาเพราะรุ่นนี้เลย
ใช่เลย
เป็นเหมือน rare item เขาเลยเพราะว่า ด้วยคุณภาพเสียงไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับ เรื่องของเสียงล้วนๆนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้
ใช่นะครับ
นะ
ทีนี้แน่นอนฮะวันนี้จาก T8 รุ่นที่เปิดตัว W King อย่างที่ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยคน
ครับผม อ่ะ
ยอมรับคุณภาพของ W King ก็คือรุ่นนี้
ใช่
เขาก็ทำตัวอัปเกรดขึ้นมาเป็น T82 ซึ่ง
ครับ
พีเตอร์ฟังแล้วเป็นยังไงพีเตอร์ตัวนี้
คือเสียงความระเมียดระไมของเสียงนี่ดีขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะเลย ออกเป็นแนวทาง
ฮะ
SQ คือ Sound Quality สามารถเปิดเพลงฟังแบบว่ารายละเอียดเสียงเพลงเสียงร้องเนี่ย บอกว่ารื่นๆแบบเสียงรื่นไหลเลย นะฮะ ก็คือไม่มีช่องว่างระหว่างว่าเบสกลางแหลมแบบมัน smooth กัน นะฮะ
นะครับ พูดง่ายว่า rhythm ของเสียงเนี่ยมัน
balance กันดี
ใช่นะครับ
นะฮะเพราะว่าบางตัวจะมีแบบแหลมจัดเสียงกลางร้องบางๆ แล้วก็เบสอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือแบบกราฟ
ครับ
smooth อ่ะนะฮะบอกเลย
ตัวลำโพงอะองค์ประกอบฟังก์ชันไม่ได้เยอะแยะ
ครับ
ไม่ได้มีเสียบไมค์เสียบกีตาร์นะ เป็นลำโพงแนวพกพาจริงๆก็คือ
ฮะ ใช่
สามารถที่จะเอาไปในสถานที่ต่างๆได้
ใช่ครับก็ปุ่ม
นะ
control มีแค่นี้เองนะครับ power อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ นี่
แล้วก็อันนี้เลือกโหมดกรณีที่เราเสียบ
ฮะ ใช่
micro SD card หรือว่า 3.5 ถึงจะเลือกได้นะ
ฮะ
มันจะ default อยู่ที่ Bluetooth
ครับ
อันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง กดย้ำๆก็คือเพิ่มหรือลด ถ้ากดค้างเปลี่ยนเพลง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เล่นกับหยุด
แบตเตอรี่ใช้ได้งานกี่ชั่วโมง
ตัวนี้นะเขาเคลมไว้นะครับ
ดูดิ
แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือว่า อยู่ที่เลเวลความดัง
ครับ
นะครับ ก็เล่นได้เขาว่า all day ก็ 12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงอยู่ที่ความดังนะครับ
ครับผม นะฮะ
ใครที่ชอบเบสนุ่มๆเสียงเพราะๆอย่างที่พีเตอร์บอกอะตัวเนี้ย ตอบโจทย์เพราะว่ารุ่นแรกก็ทำให้ W King มีชื่อเพราะตอนเมื่อถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อนานเมื่อตอนที่ T8 แรกออกมาเนี่ย ลำโพงจากจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้รับความน่าเชื่อถือในแง่ของคุณภาพเสียง
ใช่
แต่ตัวนี้ซีรีส์นี้แหละที่เป็นรุ่นแรกน่ะทำให้ลำโพงจากจีนเนี่ย ผมใช้
ได้รับการยอมรับดีขึ้น
ในแวดวงของคนเล่นลำโพงบลูทูธตอนนั้นนะครับทำให้คนเริ่มมาดูแล้วเอ๊ะ ของจากจีนมันโอเคนะ
ใช่
และที่ผ่านมาเนี่ย W King มันมีกี่รุ่นนะที่เข้ามาในร้านของเรามีทั้ง มีรุ่นอะไรบ้างอะ
โอ้โห T8 T9
T8 T9 ทุกรุ่นที่ผ่านมา
ครับ
ดีทั้งหมดนะครับ
ใช่
จวบจนมาถึงรุ่นนี้ที่เป็นใหม่ล่าสุดก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอีกเช่นเคย
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าใครที่ชอบลำโพงเสียงดีๆนะครับพกพาง่ายๆ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ฮะ
และดีกว่า T8 รุ่นแรกด้วยนะครับนะ
ใช่แล้ว นะครับ เพราะว่าเขาอัปเกรดมาทั้งตัวคุณภาพของตัวดอกลำโพงเอง
ครับ
แล้วก็ chipset ที่เป็น DSP ของเขาเองด้วย
ครับนะฮะ
นะครับก็สเปคที่ระบุไปนะตัวนี้อัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน Bluetooth 5.4
ครับ
กำลังขับเพิ่มเป็น 40 วัตต์นะครับ แล้วรองรับ Quick Charge นะครับ ชาร์จ 2 ชั่วโมงนี่เต็มเลย
เหรอ
ถ้าหัวชาร์จ 30 วัตต์นะ
โอ้โหเจ๋งมาก
นะครับ
นะครับนะมาลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ลองฟังดูฮะ
Chill. Easy work, easy work, light work, light work. Turn up, turn up, turn up. Easy work, easy work, light work, light work. Turn up, turn up, turn up. Go, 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 drop it to the floor. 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 If I got it, bitch, I earn it. Dressed in pink, Timmy Turner, brand new ink, looking fire. Beat it up, she put the word up. Now her friends are in my DMs, paper stack, European. I am not a human being out this world. Try to get it, make it burn. Go like Billy, Mr. Bird. Got the bread like Mr. Burns. Got the haters mad as fuck. Talking about I hit it first. Maybe so, but you know I hit it best. Watch that booty wobble, wobble, looking like that bitch possessed. She a clean bitch from the bush, she don't leave a mess. Lick it up, lick it up, like a kitty with some milk. Come and kick it with a dough. With a young OG, make it jump. Ooh, wee, pick it up, pick it up. Ah, easy work, easy work,
เป็นไง อ่ะ เป็นไงฮะ
ฟังเบสดูฮะไซส์ขนาดนี้เปิดเพลงแนวนี้ได้โอ้โห
light work, light work.
เบสนี่บอกเลยฮะตอบสนองได้ทุกย่านเสียงนะดึงเบสนี่ตกแนวทุกแนวเพลงไม่ใช่ย่านเสียงทุกแนวเพลงนะครับ
ใช่ครับ ผมก็เปิดเลือกเพลงให้เข้ากับกราฟิกของเขาด้วยนะ
นะครับ
โอ้โห match มากฮะ
ก็ไม่ผิดหวังนะเรื่องคุณภาพเสียงเพราะว่าแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปแต่แรกว่าW
ครับ
King เปิดตัวในเมืองไทยด้วยคุณภาพก็คือรุ่นนี้แหละเพียงว่าตอนนี้เขามาใหม่แล้วครับเป็น
ครับ
Wking T8 2 นะครับ
2 ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่เตอร์
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,290 บาท
นะครับสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่
รับประกัน 1 ปี
AppAccThai ของเรารับรองว่าซื้อจากเราไม่มีกล่องเปล่า
ครับ
ไม่มีของเลียนแบบไม่มีของปลอมไม่มี อะไรนะ
ตรงปกแน่นอนเราขายแต่ของใหม่มือหนึ่งนะครับแล้วก็
ใช่ ครับผมนะฮะ
ที่สำคัญก็คือมีหน้าร้านนะเป็นร้านขายออนไลน์ที่มีหน้าร้าน
มีหน้าร้าน ครับ
อยู่วงเวียนหลักสี่บางเขนนะครับ
แวะมาฟังได้
ครับผม
อยากจะมาหาเรานี่เลยฮะนี่
ครับ
AppAccThai นะครับพิมพ์ Google Map พิมพ์
เฟซ
AppAccThai
ครับผม
ทักทายกันผ่าน Facebook ก็ตามนี้เลย LINE แอดร้านก็ตามนี้เลยเบอร์โทรร้านมีเบอร์เดียวนะ 0615659689
ครับผมแล้วก็ระวังเพจที่ Copy แอบอ้างเพจปลอมของเราไป
นี่ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าราคาที่เขาขาย 3,000 กว่าบาทไปโพสต์ขาย990นะของปลอมเพจปลอมอย่าหลงเชื่อนะครับ
นะฮะ
ฝากไว้เลยนะครับ
นะครับ ครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Wking T8 มีให้เลือก3สีคุณภาพเสียงรุ่นนี้ผมบอกได้เลยครับว่ารับประกันความประทับใจอย่างแน่นอนนะผมพูดได้เลยคุ้มเลยฮะตัวนี้นะครับ
ครับ คุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่านะ ครับ นะ
นะเราฟังให้แล้วเลือกให้แล้วนะครับ นะต่างจังหวัดจะมีแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือโอนตังเข้ามาแล้วส่งให้
มีทั้ง ครับผม
ท่านที่ว่าง นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนแวะมาฟังลำโพงที่เราก็แวะมาได้พิมพ์ Google Map แล้วก็พิมพ์AppAccThai
ครับผมร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหยุดวันอาทิตย์
ครับ
1 วัน
แต่ว่าช่องทางออนไลน์ทักมาได้ตลอด
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ ก่อนจะเข้ามาถ้าท่านที่จะมาร้านก็โทรเช็คก่อนก็ได้เผื่อมาแล้วไม่มีรุ่นที่อยากจะฟัง
ครับผม
นะครับเช็คกันก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ผมกับพีเตอร์ก็ขอฝากไว้เลยนะสำหรับ Wking T8 II
ครับผม
คุณภาพเสียงนี่บอกได้เลยฮะประทับใจแน่นอนภายใต้รูปทรงที่ไม่ได้ใหญ่โตเลยฮะพกพาง่ายๆนะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ผมกับพีเตอร์กราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ